ทักทายกันแลงๆครับ ช่วงนี้ฝนตกเนาะนะครับ ยุงกะหลายนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งวิธีไล่ยุงนะครับ ลดยุงของทางคอกบ้านจูแจมเนาะนะครับ คือปกติสุนัขเนี่ยบางโตวนะครับ โดยเฉพาะไทยหลังอานเนี่ยส่วนหลายกะ มันจะมีแบบขนหลายแบบเนาะนะครับ คือขนสั้น ขนสั้นกับขนกำมะหยี่เนี่ยขนสั้นเนี่ยอาจจะบ่ปานใดนะครับ แต่คือจะมีขนพอกันยุงได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ มีขนเนาะมีขนพอกันยุงได้นะครับ แต่บางตัวอาจจะเป็นขนกำมะหยี่นะครับอยู่ของผมก็จะใส่เป็นแบบเนี้ยครับ เป็นยากันยุงของคนเนี่ยแหละครับ แบบน้ำนะครับ สั่งมาจาก Shopee เนาะนะครับ น่าจะประมาณ 6-7 บาทนะครับบ่เกิน 10 บาทนี่แหละ แล้วก็หัวเสียบเนี่ยครับประมาณ 20 บาทเนาะ กะหนึ่งกรงนะครับ หนึ่งกรงกับหนึ่งอันนะ <laughs> ตัวนั้นไปอีกกรงหนึ่งนะครับ คันจะเสียบนะครับ แนะนำให้เสียบสูงๆนะครับ บางทีเอาหมากัดมาอย่างนี้ก็อันตรายนะครับ อันมีปลั๊กไฟก็คือเสียบสูงๆ แต่ว่า ก็คือมันก็ซอยลดได้ในระดับหนึ่งนะครับ ผมว่าพวกยุงพวกหยังเนี่ย สิให้ 100%เลยคงสิยากนะครับ แต่ว่าคันเรามีวิธีใดลดได้ ลดลงได้นะครับก็มาแชร์กันนะครับ ตัวนี้ก็คือเอามาแชร์กันเพื่อ มีประโยชน์เนาะนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ตัวนี้ก็แรงๆครับ ตัวนี้ขนาดติดไฟ3หลอดนะก็ยังมืดๆอยู่นะ เปิดไฟสว่างๆก็ซอยได้นะครับ ยุงก็อาจจะ ลดลงนะครับ คือเฮากันเฮาไฟมันมืดๆเนี่ยส่วนมากยุงจะหลาย ตัวนี้ก็คือผมติดอยู่3หลอดนะก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ